สถานการณ์น้ำและปริมาณน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 ซึ่งในช่วงนี้ถือเป็นฤดูน้ำหลาก หลายพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคเหนือกำลังประสบกับภัยน้ำท่วม ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ทุกครอบครัว และให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับ ส่วนที่ภาคอีสานนะครับบริเวณจังหวัดหนองคายกับบึงกาฬน้ำในแม่น้ำโขงก็เริ่มเอ่อล้น โดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานลักษณะอากาศว่า ในวันนี้ร่องมรสุมได้เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนมากอยู่ที่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ และขอนแก่น ก็ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ในส่วนของปริมาณน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นวันนี้นะครับ ปริมาณน้ำก็มีอยู่จำนวน 626,940,000 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 25.79% ซึ่งระยะนี้นะครับน้ำในแม่น้ำชีก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ เขื่อนอุบลรัตน์สามารถระบายน้ำพร่องน้ำลงสู่แม่น้ำพองได้อย่างสะดวก เพื่อไม่ให้กระทบกับผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณต้นน้ำกลางน้ำและท้ายน้ำ